สวัสดีครับพบกับรายการล้นไร่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาเจอพี่นีที่อยู่นครศรีอยุธยาวันนี้เรามาดูนาของแกครับตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นเขียวๆเนี่ยคือใช้ล้นไร่แต่เลยถัดไปหน่อยเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นของเพื่อนบ้านแกยังไงเราตามมาเจอแกกันเลยครับ
นางวณีสิริเชิดฉัน อยู่หมู่ 4 ตำบลหนองต้มอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผมโอ้
ก็
นี่เราป
ใช้ล้นไร่แล้วก็ได้ผลดีไม่ได้มาบอกให้ฉันพูดนะเนี่ยฉันพูดฉันเอง
ลูกข้าวอยู่ประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้
38 ไร่
38ไร่นะครับ
เชื่อไหมเมื่อก่อนเนี่ย12 ไร่ฉันเคย ทำได้6 เกวียนเองแทบจะจนตายรู้ไหม
นี่ไงปัญหาเลย
พอมาใช้ล้นไร่เนี่ย12 ไร่อ่ะได้14 เกวียน
แสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยพอเวลามีปัญหาหรืออะไรก็ตามต้อง
เรายังไม่รู้จักอะเรายังไม่รู้จักพวกตัวนี้ไงข้าวฉันน่ะนะบอกพวกบ้านแกน่ะไปไถทิ้งเลยข้าวเนี่ยไม่ต้องเอามันห่างอย่างงี้
แล้วทำไมฮะ ห่าง
อย่างงี้อย่างงี้ต้นหนึ่งมันละเม็ดมันแห้ง
อืม ครับ
ทิ้งเลยไปทำใหม่ก็ตัดสินใจจะทำไงให้ข้าวกูดีขึ้นมาวะ
<laughs>
ซื้อรถไหลเลยให้ไปฉีดแล้วถามไอ้คนฉีดรถมันเป็นไงวะไอ้หนูฉีดไปแล้วเที่ยวนึงเป็นไงแน่นแล้วป่ะแน่นแล้วเอา
เริ่มแบบมากอ
คิดว่าไร่จะได้ไม่เกิน50
งามขึ้น
ถังหรอกใจเราคิดนะแต่ตอนยังไม่มีรถไร่ฉีดพอฉีดรถไร่แล้ว
ตอนแรก
ได้เกินนาตั้งเยอะก็เลยใช้แล้วก็สั่งไม่อีกกันน่ะต้องมาดูตอนออกรวงหรอกมันถึงจะดี
เดี๋ยวไว้ผมว่าจะมาตอนออกรวงอีกทีหนึ่งอยากมาดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้แล้วหรือแบบเกี่ยวมาแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยอยากจะทราบจริงๆก็อยากให้ลองใช้กันนะครับเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆก็อยากให้ลองจริงๆ
โอ้โหต้องออกรวง ดีจริงดีจริงใช้แล้วถึงจะรู้ยังไม่ใช้เราจะบอกว่ามันจะดีจริงเปล่าวะมันต้องคิดอย่างนี้ก่อนชาวนาน่ะ
ครับ ถ้าทดลองก็อาจจะทดลองแบบอาจจะส่วนหนึ่งใช้อีกส่วนหนึ่งไม่ใช้
ไม่หมดเลยฉันฉีดหมดเลย
เอาฉีดหมดเลย
ฉีดหมดนาเลยพอแล้วเขียว
เหมือน
เขียวมันใส่ปุ๋ยตลอดเวลาเลย
ครับเหมือนลูกค้าผมหลายๆคนก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเอ๊ะต้องลองต้องลองต้องลอง
ไม่รู้นะคนอื่นเขาทำกันไงไม่รู้แต่ฉันทำได้เงี้ยฉันก็ไม่โกหกใครอยู่แล้วฉันก็พูดเรื่องจริงอ่ะ
เดี๋ยวเราอาจจะลองไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะตรงนั้นมาเป็นยังไงบ้าง เนี่ยก็จะเป็นฝั่งนาของแกที่เป็นเขียวกับไม่เขียวจะเห็นนะครับว่าด้านนี้คือฉีดจะเขียวเลยแต่ถัดไปเนี่ยจะเหลืองๆหน่อยๆตามที่แกบอกเนาะแล้วยังมีอีกด้านหนึ่งโซนหนึ่งที่อยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึง นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของพี่นีที่เขียวกับอีกด้านหนึ่งที่หญ้าขึ้นรกเยอะไปหน่อยนึงเนาะส่วนของแกเนี่ยเป็นแถบนี้หมดเลยด้านหลังเนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านยังไม่กล้าลองใช้เดี๋ยวแกเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บดูแลวเกี่ยวได้เท่าไหร่เนี่ยแล้วแกจะใช้อีกทีหนึ่ง เราก็มาดูข้าวของแกนะครับที่เราอยากดูว่าไอ้รากมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้เห็นกันชัดนะครับโหดูความยาวของรากนะครับยาวแล้วก็รากฝอยเยอะทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นมีทั้งฝอยด้วยและมีทั้งส่วนที่ใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับดูความยาวดูกอครับ ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับตรงนี้ นี่50วันนะครับถ้าสมมุติว่าขึ้นมาเป็น2เดือนหรือ3เดือนเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่นีมากนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมขอให้นานะครับเขียวเกี่ยวได้เยอะเอาเป็นเกวียนครึ่งไปเลย
150 ตังค์
150 ถังไปเลยขอบคุณมากๆเลยครับผม